ก็มาแล้วนะครับ109กรุงเทพเชียงใหม่ก็ ที่ได้ยินเสียงขนาดอยู่นี่เป็นเสียงงานศพนะครับคนในซอย นะครับก็จะร้องไห้นะครับเพราะว่าเพลงมันลึกซึ้งมาก ซึ้งแบบว่าจะร้องไห้ตามเลย ปืนของเล่นนะฮะไม่ใช่ปืนจริง เศร้าใจมากใช่ไหมเธออ๋อโอเคจ้ะ เพื่อนผมมาทุกวันนะฮะอยู่ข้างผมตลอดเลย เราก็บ้าด้วยกันนะครับฮะ โอเคเข้าราง2มาฮะ109ล้อหลีกกับรถท้องถิ่น408บางวันเป็น109นะครับที่ล้อหลีก แต่ส่วนใหญ่จะเป็น408ล้อหลีก109มากกว่า ต่างคนต่างล่าช้ามาทั้งคู่นะครับ ตอนนี้109 20กว่านาทีแล้ว408ยังตามเวลาอยู่ยังไม่เสียเวลาเพิ่ม ก็หลังจากที่ถ่ายสองขบวนนี้เสร็จนะครับก็จะไปงานศพ เขาชื่อตาเผือกนะครับเป็นคนตัดผม นะครับเขาเสียเมื่อคืนนี้ ก็เคยไปใช้บริการเขานะครับก็ ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับบพหลายเสือมาฮะ โอเคมาแล้วครับ109เอาสตอม C107 นี่นะฮะบพหลายเสือ โอเค เรียกเป็นในส่วนของรถเร็ว109นะครับกรุงเทพเชียงใหม่
ชุมแสง ผู้โดยสารมีสมาสองสถานีชุมแสงโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านตามลงจากขบวนรถให้ถูกต้องด้วยครับ จากขบวนรถท่านชานชาลาที่2เป็นรถเร็วเที่ยวขึ้นที่109รับส่งผู้โดยสาร
ซาบซึ้งใจมาก
กรุงเทพปลายทางเชียงใหม่ มีโทรศัพท์เป็นที่เรียบร้อยแล้วโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านรับขึ้นบนรถเป็นที่เรียบร้อยครับ
ซาบซึ้งใจมากอ่ะ
ก็รถ ท้องถิ่นเที่ยวรอบครับ
โอเค408ก็กำลังมานะครับ เวลาได้ยินเสียงเพลงงานศพเนี่ยรู้สึกอยากร้องไห้ตลอดเวลานะครับไม่รู้เป็นไร นะฮะเพลงมันเศร้ามาก ใช่ไหม คิดเหมือนกูเลย ปืนของเล่นนะฮะ โอเค408ก็กำลังมานะครับผม นี่นะครับ ก็เป็นในส่วนของรถเร็ว109กรุงเทพเชียงใหม่ vs รถท้องถิ่น408เชียงใหม่นครสวรรค์นะครับ สองขบวนนี้เป็นพี่น้องกันอยู่แล้วนะฮะ ปกติจะไปเจอที่วังกาบแต่น้อยนะครับบอกเลยว่าเจอน้อยมาก ส่วนใหญ่จะมาเจอที่สถานีชุมแสงมากกว่านะครับ เลงอะไรวะกูเนี่ย เฮ้ย นายคิดเหมือนเราไหม มีหนึ่ง อ๋อนายคิดเหมือนเราเหรอจ้า I'm sorry เจอสาวฝรั่งนะครับ โอเคมาแล้วครับ408ตื่นเต้นนิดหน่อย ฝรั่งบางคนสวยนะครับชอบ แม่ต้องมีสักคนหนึ่งแล้วโอเคมาแล้วครับ408จักรู กดการนั่งกินส้มตำโจโจ้ตอนเที่ยงคืนส้มตำสุดแซ่บแซ่บถึงตัว โอเค408ฮะ
โปรดทราบที่นี่สถานีชุมแสงที่นี่สถานีชุมแสงผู้โดยสารมีความประสงค์ลงสถานีชุมแสงโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านตามลงจากขบวนรถให้ถูกต้องด้วยครับ
นี่นะครับ
การและจอดเทียบในชานชาลาที่หนึ่งแสดงรถท้องถิ่นเที่ยวเข้าที่408จากส่งผู้โดยสารสถานีเชียงใหม่ไปยังสถานีนครสวรรค์ มีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วกรุณาสิ่งของและสัมภาระของท่านตามเครื่องขบวนเป็นที่เรียบร้อยครับ ออกจากสถานีชุมแสงไปแล้วจะจุดส่งผู้โดยสารสถานีกองปรากฏดาวจิตบึงบรเพชรปากน้ำโพไปทางสถานีนครสวรรค์ครับ โปรดทราบทางสถานีรถในชานชาลาที่2เป็นรถเร็วเที่ยวขึ้นวิ109จากส่งผู้โดยสารสถานีกรุงเทพไปทางสถานีเชียงใหม่
รอพอน่าสงสารจังเลย
ออกจากสถานีชุมแสงไปแล้วจะ
โอเค ออกสองขบวนครับผม
ผู้โดยสาร สถานีปากหน้าสะพาน
109และ 408
รีจิต
หายากมากนะฮะที่รถเร็ว109เนี่ยนานๆทีจะรอหลีกกับ408หายากนะครับนะ ล่าช้าเท่านั้นครับผมถึงมาเจอกันได้ โอเค ในเวลาที่รถเร็ว109ออกครับ คันนู้นก็เป็น408ที่เพิ่งออกไปนะครับ โอเคออกได้ ก็ไปจอยทิ้งที่สถานีบางมูนาตะพานหินพิจิตรบางกระทุ่มพิษณุโลกพรหมพิรามหนองตมพิชัย ชุมทางบ้านดาราท่าสักตรอนอุตรดิตถ์ศิลาอาจเดชชัยบ้านปิ่นแม่เมาะ นครลำปางขุนตาลำพูและเชียงใหม่นะครับ สาวฝรั่งแม่งน่ารักมาก I love you I love you I love you ถ้าภาษาอังกฤษเขาพูดนะครับ I love you I love you โคตรสวยครับผมนะ แต่เขาน่าจะมีแฟน ถ้ามีแฟนเป็นชาวต่างชาตินะ ผมจะดีใจมาก จะได้เขาพูดภาษาไทยเก่ง โอเค ไปนะฮะสองขบวนสุดท้ายที่จะถ่ายในค่ำคืนนี้ ลงคลิปเสร็จเดี๋ยวไปงานศพ เดี๋ยวจะบอกนะฮะว่าล่าช้ากันมากี่นาที โอเค เจอกันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ